สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับทีมงานขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็มีที่นานะครับ สองแปลงนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ ผม ที่นานะครับ แปลงนี้คือแปลงแรกนะครับ ผมมีขนาดเนื้อที่นะครับหนึ่งไร่ หนึ่งงานสิบสี่ตารางวานะครับ ผม ที่นาติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ ผม หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ขนาดของที่ดินนะครับ ทิศเหนือกว้างยี่สิบแปดเมตรทิศใต้กว้างห้าสิบสามเมตร ทิศตะวันออกคือด้านหน้านะครับกว้างห้าสิบสองเมตรนะครับทิศตะวันตกนะครับกว้างห้าสิบเอ็ดเมตรนะครับที่นาจะเป็นแปลงนี้เลยนะครับ ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ และฝั่งนี้อีกหนึ่งแปลงนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้จะมีสะพานข้ามไปนะครับสะพานข้ามคลองเป็นคลองไส้ไก่น้อยๆนะครับ ดั้งเดิมเลยนะครับสมัยก่อนนะครับที่แปลงนี้นะครับจะเป็น ที่นาแปลงเดียวกันเลยนะครับแต่ ทางเทศบาลนะครับผมมาขอเป็นทำเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับผ่าที่ดินไปเลยนะครับจะออก ทะลุถนนลาดยางเส้น ถนนสุรนารายณ์ และออก ถนนเส้น โนนสูงนะครับ ที่ดินนะครับจะเข้าออกได้สองทางนะครับผม ทางแรกนะครับเข้าเส้นบ้านจังอัดนะครับผมที่จะมาอำเภอโนนสูงได้นะครับ แล้วก็เข้าถนนเลียบคลองมาเลยนะครับผม ส่วนอีกทางหนึ่งนะครับก็เข้ามาทางโรงเรียนบ้านหอกองนะครับขับผ่านหมู่บ้านเข้ามาเลยนะครับผม ส่วนที่ดินแปลงนี้นะครับ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับมีขนาดเนื้อที่ ทิศเหนือกว้างห้าสิบสองเมตรทิศใต้กว้างยี่สิบเอ็ดเมตร ทิศตะวันออกกว้างหกสิบสามเมตรและทิศตะวันตกกว้างหกสิบห้าเมตรนะครับติดถนนดินเส้นเหมือนกันครับติดถนนดินนะครับแล้วก็มีคลองอยู่ ข้างกลางนะครับแต่ส่วนมากเขาจะใช้ ถนนเส้นเมื่อกี้นี่นะครับ ที่เป็นลูกรังนะครับผม บรรยากาศดีมากครับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้อำเภอเมืองด้วยนะครับ อยู่เขตเชื่อมต่อกับอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับอยู่ ติดกับบ้านลำเชียงไกรเขตบ้านลำเชียงไกรนะครับ ตำบลโคกสูงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ตำบลด่านจากนะครับผม อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ที่ดินแบ่งแยกแล้วนะครับมีโฉนดทั้งหมดสองใบนะครับผมเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ ที่ดินนะครับจะอยู่ใกล้อำเภอตัวอำเภอโนนไทยนะครับห้ากิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลโนนไทยนะครับห้ากิโล อยู่ใกล้โรงเรียนโนนไทยอุปถัมภ์นะครับห้ากิโล อยู่ใกล้โลตัสใหญ่อำเภอโนนไทยนะครับห้ากิโลนะครับ อยู่ใกล้ธนาคารต่างๆ ก็เพียงห้ากิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้แยก ไฟแดง บ้านหนองกระสังนะครับ เพียงสองกิโลเมตร อยู่ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชนะครับ เพียงหกกิโลเมตร และอยู่ใกล้ตลาด โอ เอ็ม ไนท์ นะครับ เพียงหกกิโลเมตรนะครับผม อยู่ใกล้ ตลาดโซโคกสูงนะครับ เพียงเจ็ดกิโลเมตรเช่นกันนะครับผม ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพียงสิบหกกิโลเมตรก็ขับรถประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูวิดีโอมุมสูงกันนะครับ ที่ดินนะครับดั้งเดิมนะครับ เป็นที่นาเลยนะครับ ผมที่นาเดิมๆเลย เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ เหมาะแก่การ ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำไร่นาสวนผสมนะครับ ผม ที่สวยมากนะครับสองแปลงนี้ ติดถนน เข้าออกสะดวกมากนะครับ ผม ทะลุออกถนนสุรนารายณ์หมายเลขสองศูนย์ห้าโคราชชัยภูมิได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินสองแปลงนี้นะครับ รวมกันทั้งสองแปลงจะมีเนื้อที่โดยรวมนะครับ สองไร่สองงานสามสิบห้าตารางวานะครับ ที่ดินสองแปลงเจ้าของคนเดียวกันนะครับ ขายยกแปลงนะครับ ทั้งสองแปลงร่วมกันนะครับ เพียงสี่แสนบาทพร้อมโอนเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อนัดดูที่ดินได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ สำหรับวันนี้กับผมและทีมงานขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับปีใหม่นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปกับปีเก่านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ